สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่ใน Genshin Impact อย่างเช่นเคยนะครับ ก็ในคลิปนี้จะมาแนะนำกล่องอยู่กล่องหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า หลายๆคนเก็บไปหรือยังนะ แต่โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยตั้งแต่patch Inazuma เข้าเนี่ยยังไม่ได้เก็บกล่องนี้นะครับ นั่นก็คือกล่องที่อยู่ใน ร้านน้ำชาในเมือง Inazuma นั่นเองนะครับ ก็ เป็นกล่องที่ให้เงินเยอะมากเลยนะครับ จากที่ไปหาข้อมูลมานะ ยังไม่ได้เก็บนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ก็อยู่ในร้านน้ำชาที่มีเจ้าของเป็นหมาชิบะนะครับ หรือว่าทาโรมารุนั่นเองเนาะ อันนี้ นะครับเขาว่ากล่องมาอยู่ข้างหลัง ก็จัดไปครับ ตรงนี้ไม่เมนี่ซอยนี้ครับ เป็น Precious Chest นะครับ เป็นกล่องทองเบิ่มๆเลยนะ เป็นกล่องทองเบิ่มๆเลยนะครับ 180,000นะครับกล่องนี้นะครับได้เงิน 180,000เนาะไม่แน่ใจว่าตรงนี้มีคนซนเข้ามา มากน้อยแค่ไหนนะครับใครเก็บได้ไปแล้วเนี่ยยังไงมาพิมพ์เม้นต์บอกกันได้นะหรือใครแบบเพิ่งเจอใครแบบเล่นมาตั้งนานแล้วก็เพิ่งเจอเหมือนกันก็ มาพิมพ์พูดคุยในคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก่อนจากกันไปก็ ฝากร้านสปอนเซอร์หน่อยนะครับ เติมเงินเติมเกมราคาถูก The Hunt Shop นะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับ เข้าไป ใช้บริการกันได้นะครับ ไปสอบถามโปรโมชั่นของทางร้านได้เนาะราคาถูกปลอดภัยแน่นอนนะครับ ก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยละกันไว้ยังไงเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้มาสั้นๆแค่นี้แหละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ